แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยสุดยอดสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ การตนีคารัตนะนะคะ วันนี้เราจะมีโอกาสได้รับฟังประสบการณ์สุขภาพจากบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นหลังจากที่เจ็บป่วยมานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Paulina Network เราจะมารู้จักกับเธอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นามจิตเป็นปากไทยค่ะ
ค่ะ พี่งามจิตเอ่อมีปัญหาอะไรกับสุขภาพตัวเองบ้างคะ
ก็เกิดเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็มีเป็นวัยทองด้วย
อ๋อค่ะ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและวัยทองนะคะ เอา อาการแรกก่อนนะคะ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย คือเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก่อนจะมาเจอผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นประมาณสองปี
สองปี อาการยังไงบ้าง
ครั้งแรกๆที่เราเป็น ก็จะรู้สึกปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังปวดขาอะไรเงี้ยก็ไปซื้อยาพวกคลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยมาทาน แต่ยิ่งกินไปมันก็จะจะประทังได้แค่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นอีกพอมาไม่นานหลังก็เริ่มงอเอวก็เริ่มบิดแล้วก็ขาจะเหมือนคนเดินสั้นข้างยาวข้างมันตึงไปหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปตรวจ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับ เส้นของเรากระดูกทับเส้นเนี้ยเขาก็บอกว่าถ้าถ้าเราพร้อมจะผ่าเขาผ่าได้เพราะว่ามันเป็นเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าหมอไม่ไม่การันตีว่าเราจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
ค่ะ อาการขนาดไหนคะก่อนที่จะได้ทาน ผลิตภัณฑ์ของเรา
หลังงอเอวบิดแล้วก็ขาสั้นข้างยาวข้างแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเส้นมันแบบตึงขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้เราไม่อยากเดินบางที เดินเดินมากๆก็จะเป็นเส้นอักเสบเป็นประมาณสองเดือนเดือนกว่าที่เราเดินไม่ได้แล้วกินตรงนั้นแล้วก็เราก็ต้องนอนต้องนั่งอยู่ตรงนั้นคือเราไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะ นอกจากปวดหลังแล้วเดินลำบากแล้วเนี่ย ถ้าเดินมากเข้าก็คือ
เส้นอักเสบ
ไฟเอ่อไฟประสาทอักเสบใช่ไหมคะบ่อยๆค่ะ แล้วก็เอ่อที่บอกว่าเป็นวัยทองนี่ล่ะคะอาการยังไงบ้าง
เหมือนว่าเราอะ ผิวหนังเราเนี้ยมันจะคัน
ค่ะ
ตัวก็จะปวดแสบปวดร้อน
อ๋อค่ะคันวูบวาบ
ก็ร่างกายภายในเรา
นะคะ
เกี่ยวกับพวก
อื ค่ะ
มันก็มารวมอยู่ในตัวนี้หมด
อ่าค่ะนะคะ
หายไปหมดเลย
แล้วก็เอ่อมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Paulina Network ค่ะจากการแนะนำ
ค่ะ ที่เขาจะเป็นตำแหน่ง ดากอนรสลีนันทคุณกิจค่ะ
อ๋อค่ะรู้จักกันมานานหรือยังคะ
ก็พอดีหลานชายไปเรียนโรงเรียนที่นั่นเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลเล็กประยูร
อ๋อค่ะค่ะนะคะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
ท่านแนะนำให้กินโสมโก
ค่ะ
ค่ะ
สมโก
แล้วก็
ค่ะแล้วก็
จะเป็น คอลิน่า
พอลิน่าเคดีค่ะ
ทีดี
และ
ก็จะเป็น ดีแบ็ค
สามอย่าง
สามอย่าง
นะคะค่ะทานยังไงบ้างคะทาน
ก็
เอ่อขนาดไหน
ครั้งแรกแรก
จีแบล็กนี่จะเป็นแคปซูล
แคปซูลครั้งแรกก็ทาน
ทาน
เอ่อสองสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นแรกผมทานอย่างนั้นเลยเพราะว่าอยากอยากหายไวๆ
อ่าค่ะนะคะแล้วเอ่อสมโกกับปรินาเคดีล่ะคะทานยังไง
ก็ ทีแรกก็จะทานอย่างละครึ่งฝา แต่พอเราดีขึ้นอย่างเงี้ยเรารู้สึกอะ
ค่ะ
ประมาณสัก สองอาทิตย์
ค่ะ
ก็เอาเป็นฝาหนึ่งแต่ทีนี้ ที่เขาแนะนำว่าให้เอาสองตัวเนี้ย
ผสมกัน
เอาสองขวดเนี้ยมาตั้งแล้วก็ใส่อย่างละครึ่งผสมกันมันจะได้สองขวดพอดีเราไม่ต้องมานั่งตวง
อ่าค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยใช้กะเอา
ค่ะ
ค่ะประมาณเอาค่ะก็คือเอาสองตัวนี้ผสมง่ายดีเลย
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ก็คือทานผลิตภัณฑ์สามอย่างตอนนี้ก็ยังทานอยู่ใช่ไหมคะ
สามอย่าง ทานอยู่ค่ะทานอยู่ทุกวันเลย
ค่ะแล้วทานได้นานเท่าไหร่คะที่รู้สึกว่าอาการของเราดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็คือประมาณห้าวันถึงหกวัน เราจะรู้สึกว่าเส้นที่ขาเราแล้วก็ที่หลังเราอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ตึงมันลดอาการปวดลงแล้วก็ไม่ตึง ขาที่แบบว่าเวลาเราเดินแล้วเส้นอักเสบอะไรเงี้ยเราก็